พ่อวันนี้หนูจะให้พ่อมาบรรยายเกี่ยวกับคำสอนให้บ่าวสาวในพิธีมงคลสมรสได้ไหม
ได้สิลูกพ่อจะกล่าวให้ฟังลูก
โอเคจ้า
รับฟังครับสบัดนี้ สีสีวันนี้เป็นวันดีเป็นราศีสุภมงคลข้าพเจ้า จะขอย่อยนประดิษฐานขึ้นท่านใดขออำนวยอวยพรยอกรขึ้นไหว คุณพ่อคุณแม่คุณแก่ผู้ใหญ่ญาติกาฝูงผีไม่ว่าผู้ดีเข็นใจผีเรือนแม่พ่อ มีหอปลูกใหม่ขอเชิญจงมาให้ได้พร้อมกันในวันนี้ณบัดนี้โดยมีท่านเศรษฐีใหญ่จะเอารถแก้วเข้ามาเกยเจ้าลูกเขยเข้ามาฝากเอาขันหมากเข้ามาให้จัดแจงแต่งไว้ทั้งส้มสุกลูกไม้ขนมหลายกองเกวียนขนมผิงฝอยทองล้วนแต่ของจำเนียนจันอับงาเจียน ผลไม้นานาทั้งสมสาสมยำสมทับพลับจีลูกอินทผลัม ขนมต้มลูกใหญ่กล้วยไข่กล้วยน้ำมะพร้าวอ่อนอ้อยลำเหล้าเป็ดหมูหัน ห่อหมกทอดมันสารพันที่จะมีจะอภิเษก สองสีเส้นผีทั้งหลายผีพูดผีพรายแม่ซื้อรักษา ที่ได้เคยเลี้ยงได้ดูทั้งผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีบรรพบุรุษทั้งหลาย ตามประดาพี่น้องผีเกี่ยวผีดองทั้งสองฝ่ายพร้อมกัน อย่ามาครึ่งเครียดเดียดฉันขบฟันเข็นเขี้ยวจะมาเป็นพี่เป็นน้องจะมาแผ่นทองแผ่นเดียวอย่าพิโรธโกรธเกลี้ยว ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูผัวเมียทั้งคู่ขอให้อยู่สบายคุ้มโพยคุ้มภัย คุ้มทั้งเสนียดจันไรสิ่งร้ายจะได้มีมาคุ้มได้สารพัด อย่าให้หนูกัดหลังคาคุ้มทั้งผ้านุ่งมุ้งฝา พร้อมปลายุงฉาเขาเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองรักษาปกป้องสองเราให้โรคาเบาบางคุ้มลูกคุ้มเต้า คุ้มเขม่าตานสร้างญาติกาผีสางคุ้มครองป้องกัน ลูกเปรตเศษนรกระยาจกอาถรรพ์อย่าได้มาเกิดในครรภ์ขอเชิญเทวาจุติ ลงมาจากฟ้าฟ้าเมืองสวรรค์เมื่อจะมาเป็นลูกเป็นเต้าเมื่อเจ้าจะมีครรภ์อะข้าพเจ้านี้จะขอลำพันทั้งจัวทั้งฝาคือดังหลังคารอดแปรอกไก่ผีประตูหน้าต่างเสาหอห้องกลางผีสางหน้าไม้ ที่ได้ปลูกเรือนอยู่สองเจ้าทั้งคู่ขอให้อยู่สบายคุ้มโพยคุ้มภัย คุ้มทั้งเสนียดจันไรสิ่งร้ายจะได้มีขอให้โพธิสวัสดีมีชัยขอให้ทั้งสองคู่จงอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปตลอดกาลและนานเทิน ขอให้เป็นสิริมงคลและเกิดมรรคเกิดผล แก่คนทั้งสองยกขึ้นตั้งพักหินหนักฟักทองเครื่องสินสมรสยกเข้ามาทั้งหมดตั้งไว้ในห้องเช็ดหน้าดอกคำขันน้ำพารองหวีกระจกขันชอง โถแป้งน้ำมันยิผู้ปูนอนฟูหมอนม่านกั้นตั้งเตียงหัตถจัน กระโถนขันเคี่ยนหมากมีดพับตลับหน้าพานหมากซองครูเครื่องเป็นเครื่องอยู่ขันน้ำจอกลอย แหนบใหญ่ใช้สอยสาวน้อยหาไว้เมื่อจะออกเรือนไปจะจะได้ครองกัน เจ้าค่อยผ่อนค่อยผันปรนนิบัติผัวตนจะเกิดสวัสดีมงคลแก่ตนทุกวัน อีกไม้สีฟันขันน้ำบ้วนปาก ดูพลูดูหมากต้องตลับขี้ผึ้งอย่าตั้งปึงเอาแต่ผัว อย่าทำชั่วถึงผู้ใหญ่ เราสอนเจ้าไว้จงเร่งจดจำเวลามืดค่ำอยู่เที่ยวเตร อย่าโลเลแกล้งแชร์เชือนการเย่าเรือนเตือนข้าไทยทุกสิ่งไปให้สิ้น แล้วเมื่อจะกินดูจัดแจงหุงต้มแกงแต่งไว้ท่าต้มผักหญ้าปลาย่างไฟ แกงปลาไหลจะใส่ผักจะให้มันมากนักไม่สู้ดีอย่าอย่าจู้จี้ทำหงุดหงิดผัวทำผิดอย่าบ้าบน ลับหลังคนแล้วจึงค่อยว่าจงฟังคำที่ข้าสอนจะให้พรสอนเจ้าไปเกี่ยวดองทั้งสองข้าง ถ้าผิดพลั้งลูกเขยใหม่คำโบราณท่านว่าดูอัธยาอาศัยแม่ผัวกับลูกสะใภ้ อย่าครึ่งเครียดเดียดฉันให้ทั้งสองครองกันให้เป็นฉันผัวเมียอย่าเรียกเมียว่าอีมันไม่ดีแก่ตัวฝ่ายเมียก็กลัวฝ่ายผัวก็เกรงอย่าขึ้นมึงขึ้นเองอย่าข่มเหงน้ำใจกัน อย่าพูดกระแทกแดกดันหุนหันด่าทอจะให้เดือดร้อนถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อดสูดุร้ายหญิงชายเยอะโยะผัวผิดเมียพลั้งอดออมกันมั่ง ยับยั้งใจเหมาะผัวก็พูดคำหวานนะเมียก็ขานแต่เพราะ อย่าโมโหปากเปราะทำน้ำใจสอบมันไม่เหมาะจะชอบกล เจ้าอย่าทำข้องขัดจงปรนนิบัติผัวตัวสวดมนต์ถือศีลห้าเป็นต้นสวัสดีมีชัยเมื่อค่ำราตรีได้ที่เข้ามากราบเท้าที่ผัว เป็นการดีแก่ตัวไม่มีชั่วสักเวลาฝ่ายผัวก็อย่าช้า จงเร่งเข้ามาแล้วให้พรเมียทรัพย์สินก็จะได้เพิ่มหลายคุณมามีบุตรีบุตราก็คงจะมาสืบสาย จะมีลูกหญิงชายก็จะไม่ชั่วสักคนจะมาแต่บนฟ้า เทวดานิมนต์จุติปฏิสนธิคนชั่วไม่มี เราสอนเจ้าเท่านี้ดีกว่าเงินทองขอให้เจ้าทั้งสองจงฟังคำจำไว้สมบัติของเจ้าอย่าให้รู้ขาดสาย ให้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคาบ่อทรายไม่รู้สิ้นรู้สุด ถึงจะมีบุตรก็บริสุทธิ์สืบสายจะมีลูกหญิงก็เลี้ยงง่าย จะมีลูกชายก็เลี้ยงคงขอให้อายุยืนยงให้ทั้งสองครองกันระงับโศกโรคภัยก็ให้ได้รู้มีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีรถมีเรือขี่เลี่ยมทองคาหญิงเหลือหลายคาชายเนืองนองสงครานบ้านช่องวัวฟายช้างมา เรือแพนาวาจอดอยู่เต็มท่าสินค้ามากคลัน ให้มีเงินนับเออให้มีเงินนับหมื่นหมื่นแสน ให้มีแหลนนับพันโตกผาเทียนขันสารพันใช้สอย มุ่งมั่นการเย้าข้าสาวบ่าวน้อยเงินทองเบี้ยร้อยใช้สอยครามครัน ขอให้ต้นกระพลึกงอกขึ้นที่หัวนอนตรงหน้าบัญชรและผ้าผ่อนแพรพัน จะนึกของสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ขอให้สมความปรารถนาให้มีโรงช้างม้ามีฉางข้าวฉางเกลือ มีคลังเรือคลังผ้ามีคลังเงินตราสวยสาอากรเดชะพระพร ขอให้ได้กับเจ้าทั้งสองพุทธังกรรมสิทธิธัมมังกรรมสิทธิสังฆังกรรมสิทธิ อายุวันโนสุขังพลัง ขอให้เจ้าทั้งสองอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปนะลูกนะ